026786761 นะคะ
6761
ตอนนี้เปิดสายให้โทรมาพูดคุยอาจารย์รันนะคะ มาสอบถามกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องนะคะมีคำถามมาตั้งแต่ตอนแรกค่ะอาจารย์นะคุณวิชาญบอกว่าเหรียญพระชัยหลังช้างราคาเท่าไหร่
พระชัยหลังช้างเนี่ยยังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์
ค่ะ
พระปรมาภิไธยย่อพปลหรือว่าสก นะครับถ้าเป็นเนื้อฝาบาทเนี่ยปกติแล้วก็จะขายกันอยู่ไม่กี่ร้อย
ค่ะ อืม
นะครับเนื่องจากว่ามีจำนวนเยอะ นะครับถามว่าเยอะแค่ไหนก็เป็นหลัก2
ค่ะ
ล้านกว่าองค์
นะคะ นะคะขอสายแรกค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับอาจารย์รันครับ
สวัสดีครับ ครับครับ
ผมอยากทราบว่าเหรียญเป็นเหรียญและเป็น เหรียญพระแก้วมรกตน่ะข้างตรงกลางเป็นเหรียญนะข้างๆซ้าย มันประกบด้วยเป็นพลาสติกอ่ะ พระแก้วมรกตแล้วข้างหน้าเป็น ข้างหลังเป็นพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเขาเล่นกันไหมฮะ
ยังเลยครับอันนั้นน่าจะออกประมาณสัก หลังพระพุทธยอดฟ้ามันออกปีอะไร
ครับหน้าเป็นพระแก้วมรกตหลังเป็นผู้เจ้าฟ้าจุฬาโลก
ยังไม่น่าเล่นนะครับ ครับ
หน้าหลังเป็นพลาสติกนะตรงกลางเป็นเหรียญนะ
ยัง ครับยังไม่นิยมครับพี่ครับ
แล้วพระแก้วมรกตหลังมันสกเขาเรียกกันไหมฮะ
หลังซอกก็ยังเงียบๆอยู่ครับ
สก ฮะ
ยังเงียบๆอยู่เลยครับ
ครับครับ ไม่รู้ออกที่วัด
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเหรียญว่าพระแก้วมรกตเนี่ยแล้วมีสัญลักษณ์
ใช่
พระปรมาภิไธยย่อแบบนี้ต้
ใช่ใช่สก
องเป็นวัดที่วัดเท่านั้นนะครับ
ครับครับ
เขามีลิขสิทธิ์นะ
อืม
การจะสร้างเหรียญพระแก้วมรกตได้เนี่ยต้องขอพระบรมราชานุญาตครับ
อ๋อ แล้ว ขอคำถามหนึ่งฮะ
ค่ะ
เหรียญพระเจ้าตากสินเหรียญกลมใหญ่อ่ะมันเขียนไว้127เนี่ย หน้าหลังของออกที่ไหนไม่รู้องค์รู้สึกจะ อันใหญ่ๆเขาเล่นกันไหมฮะ
เดี๋ยวนะพระเจ้า
พระแก้วมรกต127เนี่ย
เหรียญพระแก้วมรกตเหรอ
รู้เหรียญใหญ่ๆเนี่ยนะเหรียญทองแดงอะลมดำอะ
127เหรอครับ
ครับ
เป็นเหรียญรูปไข่หรือเหรียญอะไรครับ
เหรียญกลมเลยครับกลม เหรียญกลม
อันนี้ไม่เคย
พระแก้วมรกต เขาเขียนว่า127
ไม่น่าเล่นนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่เล่นกันหลักๆจริงๆเนี่ยก็จะเป็น
มัน เหรียญจะใหญ่เนี่ยนะครับ
รุ่นแรกนะครับแล้วก็เป็นบล็อกเจนีวาเท่านั้นที่จะเล่นกันเป็นหลัก
เล่นไหมฮะ
ไม่เล่นครับ
ฮะ
ไม่เล่นครับคุณอาครับ
องค์ใหญ่นะ
ครับผมครับ
ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะยอดขุนพลหลวงปู่โต๊ะราคาเล่นหาเท่าไหร่คะ
ยอดขุนพลหลวงปู่โต๊ะ
ค่ะ
ยอดขุน10,000 กว่าบาทครับ
ค่ะพี่ศักดิ์ชัยถามมาว่าเหรียญครูบาริยชาติรุ่นแรกบล็อกลึกเล่นหากันเท่าไหร่
ก็ประมาณสัก 3,000 4,000 นะครับ
นะคะก็เหรียญพระชัยหลังช้างบอกไปแล้วนะคะพระรอดหลวงพ่อกวยเล่นหากันเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ10,000 บวกลบนะครับ
ค่ะนะแล้วก็รูปถ่ายสแตมป์พ่อจงหลังมีหนังเสือ
รูปถ่ายพ่อจงหลังหนังเสือใช่ไหมครับอันนี้ผมว่าน่าจะอยู่หมื่นเศษๆนะครับ
ค่ะเชิญสายต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ อยากถามว่าพระหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางรวมสภาพสวยราคาสักเท่าไหร่ครับ
ไก่หางรวมสวยๆก็อยู่แสนต้นครับ
แสนต้นๆนะฮะ
ครับผม
แล้วพระหลวงพ่อพิงค์2483เนื้อเงินสภาพสัก 70-80% นะฮะ
พิงค์บางประกอบเหรอ
ครับผม
สภาพ 70-80 ผมว่าก็ ใกล้ๆแสนนะครับ
ครับผม แล้วกิ่งชินบัญชรนี่มีเนื้ออะไรบ้างครับอาจารย์
กิ่งชินบัญชรก็มีเนื้อเดียวนะครับมีเนื้อนวะเนื้อเดียว ที่เหลือ
สร้างปีอะไรครับ
17ครับ
แล้วปี 16มีไหมฮะ
ที่ ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้ว16เป็นกิ่งอะไรครับอาจารย์
โอ้ไม่รู้เลยครับปกติโดยหลักการโดยหลักแล้วจะเล่นชินบัญชรปีเดียวเลย16ไม่รู้จริงๆครับว่าออกวาระไหน
แต่เป็นกิ่งของหลวงปู่ทิมนะครับ
มันไม่มีครับผมเล่นมาไป10 ปีไม่เคยเห็นกิ่งปี16สักที
มีกล่องมีอะไรพร้อมเลยนะฮะ
โอ้ยิ่งมีกล่องต้องดูนะครับว่าเป็นกล่องอะไรถ้าเป็นกล่องกำมะหยี่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีเป็นชุดอย่างเงี้ยอันนั้นอะเก๊ล้านเปอร์เซ็นต์
กล่องพลาสติกธรรมดาเนี่ยแต่เขียนว่าสร้างปี16
โอ้16ไม่เล่นนะครับต้องเล่น17นะครับ
แล้วครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีปี17ค่ะอาจารย์
อายุยืนอยู่หมื่นเศษๆนะครับ
ค่ะนะหมื่นเศษๆนะคะ
ถ้าเป็นเนื้อพิเศษเนื้อนวะ เนื้อเงินก็ราคาทบไปเท่าตัวเท่าตัวนะครับ
อ๋อนะตอนนี้เปิดสายอยู่นะคะเหลืออีก5นาทีค่ะโดยประมาณนะคะ 026786761นะหรือว่าส่ง
6761 นะครับ
SMS มานะคะ4230777หลวงพ่อแดงรุ่น4มาย้อย หลังเรียบ
อยู่หลักพันนะครับหลักพันไม่แพงครับ
หลักพันนะคะสายต่อไปเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
ผมขอเรียนถามหน่อย เมื่อพ.ศ. 2500เนี่ยสุโขทัยเขาหล่อพระขึ้นมามีไหม เป็นแบบพิมพ์ลีลาหลังรางปืนมีไหม
ปี 2500เหรอ
ครับครับ
ไม่แน่ใจอะครับคุณอา
อืม
อาจจะมีก็ได้นะครับ
คือ ผมมีอยู่องค์หนึ่งเนี่ยแล้วให้ลูกสาวมันดูในโทรศัพท์ เขาบอกว่าสร้างเมื่อพ.ศ. 2500เป็นพิมพ์ลีลาแหละ
คุณอาลองส่งรูปมาดูดีกว่าครับส่งรูปมาดูดีกว่าเดี๋ยวผมค้นให้ดีกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเจอข้อมูลผิดๆเข้านะครับ
ยกมือขึ้น ครับครับ แล้วขอถามอีกนิดนึง พระปิดตาหลวงปู่ภูวัดท่าล่อเป็นเนื้อสนิมแดงเนี่ยเดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
10,000 กว่าบาทครับ
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดี
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
หลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงยาฟ้าค่ะอาจารย์2509
09 แสนกว่าครับ
09แสนกว่าสีฟ้าด้วย
ครับ ใช่ครับ
ถ้าสีอื่นล่ะอาจารย์
สีอื่นก็ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับนะ
นะคะลองดูนะคะว่า มีหรือเปล่าอันนี้ลงยาสีนี่ก็สำคัญเหมือนกัน
มันสีฟ้าเนี่ยเป็นสีที่พบเจอน้อย
อ๋อ
นะครับส่วนใหญ่จะเจอน้ำเงินเขียวแดง
ค่ะ
นะเหลืองฟ้าเจอน้อยนะครับ
นะคะนะคุณผู้ชมคะตอนนี้เปิดสายนะคะเหลือเวลาอีก4นาทีค่ะโดยประมาณนะคะนะโทรกันเข้ามาได้นะหรือว่าส่งข้อความมาได้เลยนะคะในเพจตอนนี้พี่กิติถามบอกว่าพ่อแดงมาย้อยมาละ เล่นกันไหมค่ะ
มะย้อยนะครับมะย้อยบอกไปแล้วนะครับอยู่หลักพันต้นถึงพันกลางๆนะครับ แล้วแต่ความสวย
มะละอะไรอ่ะอาจารย์ มาย้อยมาละอ่ะ
ผิวมะละไง
อ๋อค่ะแล้วมาย้อยคืออะไรอ่ะอาจารย์
ตัวมะเนี่ยเขาจะมีติ่งยื่นลงมาเขาเลยเรียกมะย้อย
อ๋อมะย้อยโอเค
นะครับ
นะหลวงห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมสวยๆแต่เนี่ยค่ะ
แดงๆ
เท่าไหร่
ห่วงเชื่อมแดงๆน่าจะอยู่หมื่นกลางนะครับ
ค่ะสายต่อไปเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์รันครับ
ครับ
อาจารย์ผมขออนุญาตขอความรู้จากอาจารย์หน่อยครับ
ครับ
สมเด็จหลวงปู่ภู แขนกลมนี่แพงไหมครับ
ผมว่าชั่วโมงนี้ถ้าเป็นแขนกลมเนี่ยน่าจะเหลือ 7-8 หมื่นนะครับ
อ๋อแล้วอีกอันหนึ่งฮะอาจารย์
ครับ
09 09บางขุนพรหมนี่ตอนนี้มีราคาประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
แต่ละพิมพ์เนี่ยมันแล้วแต่พิมพ์นะเอาพิมพ์ทั้งหมดเนี่ยไล่ตั้งแต่จันลอยไปเนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่
ฮะ ครับ
10,000 ขึ้นนะครับ
ครับ
ไปยัน 200,000 เศษๆสำหรับพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับ
ครับ แล้วอีกอันหนึ่งอาจารย์ผมขอถามนิดว่าถ้าเป็นแบบ ที่ข้างหลังเป็นรูปคล้ายๆเจดีย์กลมๆนะฮะ อย่างนี้เขาถือว่าเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่าครับ
เป็นเจดีย์กลมๆยังไงอ่ะ
ม่วงๆมันแบบมันเป็นคราบ คราบปลูกที่มันเห็นเป็นสีม่วงๆอะฮะเพราะว่า ของบางขุนพรหมมันจะมีแบบเป็นคล้ายๆเจดีย์ใหญ่ๆใช่ไหมครับอาจารย์ของอีกอันหนึ่งที่มัน มองไม่ค่อยชัดอะฮะแต่มันเป็นสีม่วง
เป็นสีม่วงเหรอ
ครับผม
อ๋อไอหมึกปั๊มข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับผม
สีไม่เกี่ยวพี่บางทีมันจากสีน้ำเงินเนี่ยมันกลายเป็นสีอื่นได้
อ๋อครับ ผมถามอาจารย์นิดนึง
แต่เป็นสีแดงไม่ได้นะ
นะฮะอาจารย์ครับ
เป็นสีม่วงอะพอได้แต่ถ้า
ครับ อาจารย์
อยู่ๆเป็นสีน้ำเงินแล้วเป็นสีแดงอย่างนี้ไม่ได้นะครับจำไว้
ฮะ ครับอาจารย์อาทิตย์นี้อาจารย์อยู่พันทิพย์เหรอฮะ
อยู่ครับอยู่อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนอาจารย์อยู่ตั้งแต่กี่โมงฮะอาจารย์
อยู่ตั้งแต่ 11 โมงจนถึงทุ่มหนึ่ง
โอ้อยู่ชั้นที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
ชั้น 3ครับ 4 5 6 7 8ไม่ได้ไปไหน
เพราะว่าผมอาจจะขออนุญาตเอาภาพไปให้อาจารย์ช่วยดูหน่อยนึง
ได้ครับได้ครับวันนี้ก็มาหลายคน
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ค่
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ะค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
นะคะจาก SMS ค่ะปรกหลวงปู่ใจวัดเสด็จพิมพ์เล็กค่ะอาจารย์
อยู่หมื่นต้นถึงหมื่นกลางๆแล้วแต่สภาพนะครับ
หมื่น ต้นถึงหมื่นกลางนะคะอ่ะเหลืออีก1
ครับ
นาทีนะคะอ่ะ25 ศตวรรษเนื้อชินตะกั่วราคาเท่าไหร่คะ
หลักร้อยจนถึงพันเศษนะครับ
หลักร้อยถึงพันเศษนะคะอ่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่วันพุธที่จะถึงนี้อ้าวขออีกสายนะคะเชิญค่ะ
ครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับเกือบตกรถแล้ว
ผมที่เคยให้ท่านเชิญท่านอาจารย์มาที่บ้านนะครับ
ที่ไหนครับคุณอาครับ
ทีนี้ ผมส่ง รู้สึกว่าจะส่งเป็นขันโตกอะไรเป็นของโบราณไปให้ดูครับท่านอาจารย์ครับ
เอ๊ะนี่อยู่สุพรรณมั้ย
อยู่สุพรรณครับ
อ๋อส่งขันโตกมาใช่ไหมได้เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวดูให้
ค่ะ
แล้วก็มีอย่างหนึ่งครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
มี สิ่งป้อนเหยื่อนี่เขาเล่นกันไหมครับ
กิ่งอะไรนะ
สิ่งป้อนเหยื่อ
พ่อเดือ
สิ่งป้อนเหยื่อสมัยจอมพลปนะครับ
อ๋อสิงป้อนเหยื่อใช่ไหม
สมัยจอมพลป
กูบางละกรรมกูบางละกรรมก็เล่นครับหลักพันครับคุณอาครับ
อ๋อหลักพันเองเลยอ๋อนี่มันรุ่นใบลานสีดำ
ครับครับไม่แพง ใบลาใช่ใช่ครับใช่สิงป้อนเหยื่อกุบางละกรรมนะครับไม่แพง
ค่ะโอเคเวลาหมดแล้วนะคะ
ครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลย
แล้วก็มีหลวงพ่อแดงว่าจะให้ท่านอาจารย์ดูเพราะเดี๋ยว
อ่ะ
ส่งรูปมา
ลูกมันยังไม่ได้เอามา
โอเค
ได้ส่งรูปมาแล้วกันเดี๋ยวกลับ
แต่นี้จมูกท่านไม่ยุบไปนะครับพ่อตาเขาใช้มาทีนี้จะใช้ได้หรือเปล่าครับ
อ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณอาส่งรูปมาครับพอดีหมดเวลาพอดีคุณอา
ค่ะขอบคุณนะคะโอเค
ครับเดี๋ยวกลับไปดูให้นะครับ
นะคะหมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ